ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะคุณผู้ชมทางกรมบัญชีกลางนะคะยังมีการโอนเงินต่อเนื่องให้ผู้ที่ได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนที่ทางกระทรวงการคลังนะคะเตรียมที่จะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะอยู่กับกวางจิราพรเช่นเดิมค่ะอัปเดตโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับกลุ่มเปราะบางผู้มีรายได้น้อยผู้สูงอายุคนพิการโดยทางกระทรวงการคลังค่ะเตรียมที่จะมีการเปิดลงทะเบียนในสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ช่วงเดือนมีนาคมค่ะ โดยกรมบัญชีกลางยังคงโอนเงินสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างต่อเนื่องให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสามจุดสี่ห้า ล้านราย โดยในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะทางกรมบัญชีกลางโดยกระทรวงการคลังนะคะมีการโอนเงินให้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ค่ะเป็นวันแรกค่ะที่จะมีการเริ่มโอนเงินซึ่งวงเงินดังกล่าวนะคะไม่สามารถถอนเป็นเงินสดหรือสะสมใช้ในเดือนถัดไปได้ค่ะ วงเงินที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมคือวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจำนวน สามร้อย บาทค่ะ ซึ่งสามารถใช้สิทธิ์นะคะได้ที่ร้านค้าธงฟ้าเข้าร่วมโครงการทุกสาขาค่ะวงเงินที่สองค่ะคือวงเงินส่วนลดค่าแก๊สหุงต้มจำนวน แปดสิบ บาทใช้เป็นระยะเวลา สาม เดือนค่ะเริ่มใช้กันตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์และก็มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ในส่วนของวงเงินส่วนลดค่าเดินทางค่ะคุณผู้ชมก็ยังคงได้รับสิทธิ์เช่นเดิมค่ะจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนซึ่งประกอบไปด้วยส่วนลดนะคะขนส่งสาธารณะค่ะ รถบขส รถไฟนะคะแล้วก็ขสมก รถไฟฟ้าและรถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการค่ะ ในวันที่ ยี่สิบ ของเดือนค่ะคุณผู้ชมยังคงมีวงเงินนะคะที่มีการช่วยเหลือสำหรับกลุ่มเปราะบางผู้พิการเช่นเดิมนะคะซึ่งมีการโอนตรงเข้าบัญชีจำนวน สองร้อย บาทต่อเดือนค่ะวงเงินดังกล่าวนะคะจะโอนเข้าบัญชีธนาคารของท่านที่มีการผูกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่เป็นพร้อมเพย์ไว้เรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะคะ ซึ่งวงเงินนี้จะสามารถถอนเป็นเงินสดหรือสะสมใช้ในเดือนถัดไปได้ค่ะเพราะวงเงินจะอยู่ในบัญชีธนาคารของท่านค่ะ สำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะคุณผู้ชม จะมีการลงทะเบียนในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ซึ่งในส่วนของกำหนดวันลงทะเบียนค่ะจะมีการประกาศให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งหลังจากมีการประชุมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งการลงทะเบียนค่ะคุณผู้ชมจะเป็นการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ตามที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้มีการเคยออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ค่ะ ในส่วนของหลักเกณฑ์ค่ะจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับกลุ่มเดิมนะคะที่ได้รับสิทธิ์อยู่ณปัจจุบันประมาณ สิบสามจุดสี่ห้า ล้านรายค่ะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐณปัจจุบันนี้ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ค่ะคุณผู้ชม ทางกระทรวงการคลังนะคะจะมีการนำรายชื่อของท่านไปคัดกรองสิทธิ์อัตโนมัติค่ะ กลุ่มที่สองค่ะคือกลุ่มใหม่ที่ไม่เคยลงทะเบียนเลยนะคะ คาดว่าจะมีผู้ที่ไปลงทะเบียนเพิ่มค่ะคุณผู้ชมประมาณ สิบ ล้านคนค่ะ กลุ่มที่ยังไม่เคยลงทะเบียนและไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ซึ่งก็จะมีประชาชนที่อายุเพิ่งครบ สิบแปด ปีนะคะ ที่ยังไม่เคยลงทะเบียน ก็จะมีการไปลงทะเบียนเพิ่มเติมค่ะ เมื่อ สอง ปีที่ผ่านมาค่ะ ปรากฏว่ายังมีกลุ่มตกหล่นนะคะจำนวน แปดแสน รายค่ะ ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ แล้วก็ยังไม่มีการยืนยันตัวตนรับสิทธิ์นะคะ ซึ่งจะมีการเปิดลงทะเบียนนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ส่วนเงื่อนไขใหม่ค่ะ ทางกระทรวงการคลังนะคะ ได้มีการมอบหมายให้สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสสช.ค่ะ ไปดำเนินการปรับปรุงหลักเกณฑ์ให้สอดคล้องนะคะกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบัน ในส่วนของคุณสมบัติที่จะมีการใช้รับสิทธิ์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังคงเป็นเกณฑ์เดิมค่ะคุณผู้ชมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ หนึ่งก็คือท่านจะต้องมีสัญชาติไทยค่ะ สอง ต้องอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะ สาม มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีนะคะ ภายในครัวเรือน มีรายได้เฉลี่ยค่ะ ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีต่อคนเช่นเดียวกันค่ะ ทรัพย์สินทางการเงินนะคะ ได้แก่เงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้ต่างๆ ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคน หรือในระดับครอบครัวค่ะ ก็ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกันค่ะ ต้องไม่มีสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ที่ดินเกินเกณฑ์ที่ทางกระทรวงการคลังมีการกำหนดไว้ค่ะ ไม่เป็นผู้ที่มีบัตรเครดิต ไม่มีวงเงินกู้บ้านเกิน หนึ่งล้านห้าแสน บาทขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะต้องไม่มีวงเงินกู้ซื้อรถตั้งแต่ หนึ่งล้านบาทขึ้นไปค่ะ ไม่เป็นพระภิกษุ สามเณร ผู้ต้องขัง บุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ข้าราชการ พนักงานราชการ ผู้รับบำเหน็จรายเดือน ผู้รับบำนาญ ข้าราชการการเมืองรวมไปถึงสสและก็สวค่ะ ข้อที่สิบค่ะ กรณีที่ไม่มีครอบครัวนะคะ ห้องชุดจะต้องไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตรค่ะ และที่ดินที่ใช้นะคะที่ไม่ใช่การเกษตรต้องไม่เกิน หนึ่งไร่ค่ะ และใช้ในการเกษตรก็จะต้องไม่เกิน สิบ ไร่นะคะ มีบ้านพร้อมที่ดิน บ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ตึกแถว ก็จะต้องไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวา รวมกันทั้งหมดนะคะ คุณผู้ชมพื้นที่ที่เป็นเกษตรกรก็จะต้องไม่เกิน สิบ ไร่ค่ะ ซึ่งคาดว่าในช่วงเดือนมีนาคมค่ะคุณผู้ชมอีกประมาณ หกสิบ วันนะคะ สองเดือนข้างหน้านี้ค่ะ ทางรัฐบาลนะคะก็จะมีการสรุปรายละเอียดในส่วนของการเปิดลงทะเบียนมาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับพี่น้องประชาชนที่มีแอปพลิเคชันทางรัฐอยู่แล้วณปัจจุบันนี้อย่าเพิ่งลบทิ้งนะคะ เพราะจะมีการใช้ในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ด้วยค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดค่ะที่กวางนำมาฝากคุณผู้ชมในคลิปนี้หลังจากนี้ไปหากมีข้อมูลข่าวสารด้านใดเพิ่มเติม กวางจะนำมาเรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ